เอาพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนเนาะพี่น้องสมองสุวรรณว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทย ต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพงพี่น้องอะตอนนี้ก็ฮอดโมงเวลามาหับน้องแรปเตอร์แล้วพี่น้องเลยอะ ไปเบิ่งกันว่าน้องแรปเตอร์สิเป็นอะไร
เอ
ไหน คุณ ก็
แม่มาแล้วก็เหือกอะ
ให้บ่
ให้ ใครประตูนะหาย
จ้าเอ เอา เป็นยังหนานะ ตีกับหมู แอป
อันนี้
ดื้อบ่ดื้อบ่ ตีกับหมูอยู่บ่
ก็มักไปมักไปส่วนหลายอยากไปห้องน้ำนั่นสองคู่
เอออยาก
ไปห้องน้ำล้างก้นนะคะแล้วก็ตามล้างรถ
บัก บ่ได้ตีกับหมูบ่
หม้อเราดินแต่เราเราสบายเราไม่ได้ให้เราได้
เออ เลยเลย
สบายสบายคือว่าสบายสำหรับสองคู่ที่เอานักเรียนมาหลาย
เพิ่นบ่สอบอันใดเด้
แม่
ลิ้นก็ลิ้นแต่คนเดียว
กับ ให้ เอาเอาคันว่าอยากนมแล้วก็แม่นอื้อวันหนึงแล้วก็นมแล้วก็
เลย บ่ เออ อ่ะ
สำหรับสองคู่เคยเอานักเรียนมาเนี่ยคือว่ามันสบาย
ขอบใจเด้อสาวกูเด้อมื้ออื่นมาใหม่ คนนี้เด้อซะ ให้เนาะหากับมือแรก
แม่ เมื่อแล้วใส่ใส่น้องเด้
หาคนก็บ่ได้ให้งอแงปานใดเนาะ
แม่บ่ได้ให้เลย
เอามาเด้อสาวกูเด้อมื้ออื่นมาใหม่เลย ไปใส่แล้วคุณ ลูกแอด ใส่เกิบก่อนลูก เตย ม่วนบ่ลูก
เหม็นจืดนะ
ปัดปัดดินก็ได้ อ่ะ
บางน้อยๆยังหันว่าแม่นว่าบางน้อย
จักบ่ได้สังเกต
เอาหนังไหม
ขี่ดีๆลูกขี่ดีๆ
เอานี้เพื่อนๆขี่นี่ไหม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า อ่า เอาไปขี่ตะลุดป่ะ เธอขี่ตะลุดลูก นี่ค่ะไปขี่ตะลุดแพท คือเป็นสะแพทไหม <laughs> ฝนตกเลยลูก มันยังกัดหนาลูกเด้ยุงกัด ไปเลย เออ ฝนตกเลยเนี่ยไปหาสะแพทไปผูไปขี่ตะลุกกับสะแพทไป คุณคุณสะแพทคุณคุณสะแพทไปพูดเลยคุณคุณคุณ ได้ไหมคุณ เอาไปขี่ตะลุดไป อุ้มไป แน่ไป แพทเอาไปขี่มันมันเป็นเล็กแพทว่าไปนะ
โอ้ ขี่ตะลุดตะลุด ตะลุดตะลุดตะลุด
นี่ นี่ลูกนี่นี่นี่ เด้อ เด้อนี่ โอ้มันขึ้นเลยครับ โอ้มันขึ้นเลย อืมอ้าว เออ
เฮ้ยจักปีก็เฮ้ย
ปีเจ็ดเดือน
ว้าคนละมาสองปี
เขาให้แล้วบ่
เออ
โอ้ฮักกับมือแรกเนาะ
โอ้ย
ฮักกับมือแรกเพิ่นก็อยู่กับซาคู่อยู่ อ้า อ่ะ
แล้วก็ถึงนี้
เอาเอาขึ้นนะ เดี๋ยวเนาะ
สี่
หาย ไง เนี่ย หลาน เออ นี่คนขี่อะลูก สิไข่แล้วป่ะเนี่ย แพ้ร้านเนี่ยแพ้มันสิไข่อะ บ้าบ้า ยุงกัดน่ะ
ไปซื้อขนมไปซื้อขนมไปซื้อขนม ไปซื้อของอีก
บ่อยากเมื่อพี่น้องเลย ผู้ไปขี่ตะลุดผู้
มือมาใหม่ มือมาใหม่
มามามา
โอ้ยอย่าหายแหละ
ลงเลย
หายเลยลูกข่อย
ยันตัว ไปบัตตะลุดลงซ้ำ ไปพี่น้องกลับนะพี่น้องเนาะ ฝนตก หมวกมันก็มีแพท
ซื้ออะไรแล้วมาต้อนเลย
ก็บ่ให้อู้พี่น้องเอ้ยน้องแรปเตอร์นะ
เดลมเราใหญ่เดี๋ยวไปบิดไปนี่
<laughs>
นี่นี่น้องเรานี่น้องใหญ่นี่นี่ เต้เรามีปืนในนี่ปืนเนี่ยเอามาปืนนี่นี่ปืนนี่
ข่อยบ่เอาหยังข่อยอยากสระอย่างเดียว
นี่เรามีปืน ได้ได้โรงเรียนอ่ะเตอร์ม่วนบ่ ให้ซาดี้ซื้อให้ไว้เขาคอยไปโรงเรียนวันแรกว่าสิไว้ไว้
<laughs>
ไว้บอกซาดี้
ลิ้นเป็นบ่
เป็นว่าสิไปไว้ยิงเรา ดีจัดการ
สมมติขนาดไหน
ไปไว้ให้บอท็อปจ่ายเงินแล้วจะรีบน้ำดิ
อ๋อ
แต่ลูกลูก
ถ่ายอีกแล้วนะ อย่าลูกบ่ดื้อ
อย่าถิ่มโตดิย่าง ย่างดิเลย
อุ้มขึ้น
บ่นะ
แล้วกินบุฟเฟ่ กูสองบุฟเฟ่ต์ค่ะกินตัวอิ่มจีเด้
กินอยู่ไส
ไปกับใคร
ครับ ไปกลับมาบ่
อาปากลูก
ไปกลับมาบ่
กูเสียเงิน
อาปาก
เสียเงินสองล้านกูบอกกล้ากินยังเลย
อาปาก
<laughs>
โอ้ยหายไปเรียกกันไม่น้ำตาเนาะ
ยิงมันดิ
ไป
ยิงได้เสียเงินได้เอาไปยิงอ่ะ
อาปากอาปาก
อ๋อดิ
อย่าไปนอกเอาหัวใจให้ยังวะ ชอบคนรุนแรงใช่ไหม ฮะคุณชอบคนรุนแรงใช่ไหม
<laughs> เอ้าหลุดได้ดิมัน
เอาเมื่อยเมื่อย เมื่อย
เอาเอาเขาไม่ตุกนะ
เราเผื่อสิจักนี่เป็นคืน เออ มึงมาซีมาสักนี่
จำให้เราเด้อ
มาด่าหัวมึงเด้อ
คนกับบ่เศร้าจะเถื่อเอา
นี่นี่ มันเป็นอันนี้ พ่อใจในคู่ใครออกของ มันแรงกันนี่
อืม วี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  วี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 
มันแปลว่าไง
เอาแต่กระตุ้นนะดิ
โอ้เมื่อยเมื่อย เรื่อง
เหรอบักขนมพี่น้องอะ
จับแล้วซื้อเด้อ
เออ
แล้ว
เอา
แล้วนะ
ซื้อบ่
ฮะ ซื้อมาเดี๋ยวนี้ ไปไป
นี่นี่มึงเอาเอาอะไรเด้อ
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
นี่
เอาแล้ว
นี่นี่
แล้วเอาแล้วเอาสึกเราให้เด้อไปรถ
เออ
ไว้ไว้
แผดเอาไหมเอาร้านมา
เอาข้าวไปแกงเด้อ
ฝนตกพี่น้องเอ้ยสุมากะ ฝนมาตกดัดทาง
ชอบทุกสีใช่ไหม
ไว้หั่นขนมก่อน ในครัวบ่ไหบ่ห้องพี่น้องเอ้ยสบายหาเล็กน้อยมากะ พี่น้องรับเติดสบายพี่น้องเอ้ย บ่ไหบ่งอแงบ่ได้เมื่อยบ่ได้หยัง นำเพิ่นเลยเพิ่นว่า เด่นก็เล่นคนเดียวพี่น้องเอ้ย ฝนบ่เซาจะเถื่อฝนกะ ฝนตกดับทาง พี่น้องมาฮอดเทือนฮอดซาเรียบร้อยแล้ว มากับแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย มาแล้วก็ ติ่นโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย เด้อ อืม ม่วนบ่ลูก มือนะ ฮ้อนพี่น้องไฟฟ้าดับ
คิตตี้เมโลดี้เพลงเด็กชื่อ
ในครัวนะใดในครัว คือว่า น้องแรปเตอร์นี่ อันนั้นเก่ง บ่ให้บ่ฮ้องคือว่า
บ่ให้
เอาน้องแรปเตอร์นี่บ่เมื่อยพี่น้องเอ้ย บัดว่าเพิ่นอยากนมเพิ่นก็ฮ้องแอ๊ะบาดหนึ่งกะ
บ่
อืม
เออ
มามาบาดหนึ่งครูก็เอาให้กินแล้วก็นอน นอนก่อนหมู่ตื่นก่อนหมู่
อืม
อืม
เพิ่นว่าว่าแอะมัมมัม เออใครอยู่
ตื่นมาแล้วก็เล่นคนเดียว
อืม
เขาถามว่า เขาไปตีกันบ่เด็กน้อยบ่เราก็เล่นแต่ลาวว่ะ อืมยันเขาตีเพิ่นเด้ บ่เด้อเอ้ย ไปได้ลูกโรงเรียนนะ เด้อ
อืม
เด้อ บ่ได้ซนพี่น้องเอ้ยไผอุ้มก็บ่ได้ได้น้องแรปเตอร์ คันเขาอุ้มได้นะเขาสิขั้นกว่านี้ ไผก็อยากอุ้ม แต่ว่าเพิ่นบ่ให้อุ้มเลยแม่เอ้ย
อันหมู่ฮะ
อืมตบมือได้ฮะ ทุยาเลยตบมือลูกทุยา ทุยา มื้ออื่นไปเด้อลูกเด้อ
ไปคือเก่าแหละฮอดยามแล้วก็ไป
อืม
แล้วอีเจ้าก็ลิ้นอยู่หั่นก่อนแล้วก็ลักไป
มีหมอน้อยๆนะให้ให้
จักได้ปี
จักน้อยๆไปพายแต่กระเป๋า
มันบักสองปีนี่